ล้วก็จะมีขอบบกสองอันเนาะเอาไปไบกงานพักเขามีสามอันเนาะอันน,ะน,นี้อันนี้ยักษนะ์ใหญ่เลยนึ่ไฮนองเนะอะแล้วก็อันนี้สบายดียพี่น้อนะงนเนาะการนดีตอนทักปัจสุบัซองบาลลีอีกเส้นเก้าเส้นเดิมเนาะตอนนี้ก็เขาจะได้ออกเดินทางไปหาไอกองนะพี่น้องเนาะไปหาครอบครัวของไอกองพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสนับสนุน หรือว่าช่วยเรือทางด้านอุปกรณ์อุปกรณ์รน,น,นะรน,นะนะนะเฮ็ดสวนเนาะเนาะเนาะเขาก็ได้ซื้อมาเป็นทีมหนะัวนาะครับแต่มีขอบุกจุกส่วนมีผ้ามีมีดม,มีเสียมเนาะยุนิโคตรเลยนะนะแต่ออกเดินทางมากับเบาอ้วน,น,น,นะนคือเก่าเน่อยนะสวัสดีแล้วก็แม่น้องอาทิตย์จับกล่องนะน,ะน,ะนะนะังมือกล่องของเขากาเขาจะไปมอไปกับอ่า ทางครอบครัวของไอกองแล้วก็ผ่ายเพื่อนั้นเอาเห็ดงวยเห็ดส่วนเนาะปลูกพักปลูกมีนะแล้วก็จะมีขขาวสารนำหนึ่งกระสอบนะเพื่อนเนาะก่ามีผู้ใหญ่แจกบุญเป็นโสมมากเฮากันเลยว่าจะออกเมื่อโอเคเนาะส่วนมาไายละเอียดมันมีอย่างเดแล้วก็ผู้ใหญ่แจกบุญคือทานได้เนาะก่ไปอ่าหับส้มพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะแจ้งก่โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาวอดเทื่ยนของไอกอนเทียมพ่อเนาะเพื่เนาะ เกือบพรท่านเกือบพรท่านก็จะข้ามาเห็นเต็นทองทามอ่าบาแม่กับพรอนไปไปบักแม่เนาะเพื่อจะเอาแม่มาขายนะเอาก็เลยว่าให้น้องทามเมืนแล่นจะห้องแม่เนาะพอดีท่านแม่แต่ว่าพรอนไปทางไหนบ้างเนาะกันแน่พี่น้องสำหรับอ่าลังบานเพิ่นก็ได้พักได้ทางเนาะเสียหนาเกี่ยงันเทียมห้อยเนาะนี่เพราะเพราะว่าอ่าเพิ่นกำลังเกี่ยมที่ว่าจะเฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดสวนพักสวนยังไงเนาะ กบพอดีมืนอนี้เราเอาเครื่องมานะกับมีเข่าสานได้พี่น,น้องอันนี้เป็นเครื่องสวนเนาะแล้วลกับมีเข่าสาน còn có những sân bài không phải đi không đây bữa làm thương chế ส,สบายดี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 สบาายดายดาดาดายดดีาีสบายดีสบายดีสายสาวสายสบายดสายดีสายสบายดีสยดีายดสบายดีดี อาไปทางไหนเอามือลงก็ได้ไปลแม่ลแม่เอามือลงก็ได้เอาเอื่อยตะกี้ก็ก็มาสิไปลงลแม่อืมลแม่ค่อยเอาแต่เบิ่งนี่ได้ซอได้จักเล็กจักน้อยได้3 4ขีดอืออื่นนี่ได้โลได้ฮอดโลฮอด7ขีด8ขีดก็เอาแต่เบิ่งนี่อ๋อบักเอาแต่เบิ่งนี่จับเอาแต่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เอาไปล่นั่งดีครับพบลักนั่งดีๆับักเดอกิงน่ อาณาเกลยเชฟแคนมือนี้แก็ไปเนาะอืมไปคืออื่นไตก็ได้เงินละเท่าไหร่บ้อืมไปเมือหน,นึ่งได้เสียคี้ละอืมได้จะพันหรอก็ได้คิดสิคิดสิบห้าพันอ๋อคิดสิบห้าพันกิโลหนึ่งก็แสนห้าสิบพัน 50, เนาะก็ประมาณเงินบาทกับประมาณห้าหันบาทเอาพอดพอดสามร้อยปลายเนาะ สามร้อยบาทเนาะถ้านลายอยหาสิบสามหาสิบห้นี่่บเจาบ่ต้องไปจาอยู่ค่อยคิดคิดในใจยู่บ่มักอยู่ก็ไปใจใจน้อยแตวค่อยไปฮอดทางพุ่นนีนแม่บันบองบัดท่าค่อยท่าค่อยค่อยก็นั่งทาราวู่นุ่นท้องแถวห้องแบบคิดไานั่งทาราวถามมูสิไปหน้ามันตีอหินเท่าหินเพื่อครับเพอาเดียวขี้การลนมาเบิ้งขึ้นคุ้นคุไปครับก็เลยห้ท่ามไปไปซอกนะ อันไอกองอันว่าให้เจ้าไปเนาะแต่ว่าเจ้าหักไปเนาะมีแต่ใจค่อยผู้เดียวอยากไปค่อยว่าป้าอดอยู่เห็นเนี่ยีิน่บุซอกผาผู้อื่นเถอะมุคูมุกูบ่อยบ่มีผู้อยู่ค่อยเกิดในใจค่อยมันดีมันบอดีแต่มือนีนะอแล้วอันไอกองไปเนี่ไใหมือนึงจกักจักคิดจักโลก่อไปบักแมนแล้วก็ได้ฮอดโลซ่องอมือ ได้โลหนึ่งต่อสองมืออืมได้ได้ฮอดโลสองมือมือละโลมือละโลเนาะอืมมือละโลอือโอ้ก็ถือว่าได้ดีเลยเนาะอือแล้วอันทางหลังเงื่อนมันผูไดเป็นผูอันเสียหนาเสียอย่างก็อยู่หลังเงื่อนมันมันลูกทามอ่ะอือโอ้น้องเฮดผูเดียวเิอค่อยทามคนน้องได้เนาะน้องก็ซวยน้องสองคนก็ซยเอาแล้วอันเดี๋ยวนี้น้องสองคนไปทางไหนก่อเข้าไปเขาเงี้ยเขาเงี้ยนอนก็ไป โอ้มีทรงดำกับซืขาวโอยังไม่มีใครนักเรียนแที่ยนอืมแลบ่พ่อไม่ไปซอกแม่แบบได้เงินแตอยางไปแล้วน้องสองคนอั้นมีแล้วจีมีมีปุ่มเขียนนี่ละมันมีเอาอันใหม่มันเอาเครื่องเก่าเกล้าเอาเครื่องเก่าไปน่องแม่ซื้อเอาน้อยอ๋อมันน้อยน่องและเื้อน้อยเครื่องเก่าแบบบ่พ่อเอาแบบมันน้อยเพราะว่าน้องใหญ่คือดูน้องเครื่องก็น้อยลงจ้าจ้า ว่ายู่ท่าหดมือวันจันทร์ให้พ่อยังซอกบักแม่ยช่วงมือซ้ำให้ได้ส่งอ๋อได้สมได้เสียกิงสิ่ใบหงเียนดิอ๋อบ่มีเครื่องนุ่งไปเนาะมป็นบ่มีแเต็มเลเออเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยวันนี้เขาเครื่องเฮ็ดส่วนมาให้เน้อท่านเนี่ยนี่ยเขจะเอ้าใคเบิ่มเนี่ยจะมีส่วนสองอันเนาะเอาไปเฮ็ดส่วนเอานเนี่ยแรงมาหลังจากเท้าเรือหงเย็นเทาก็ม่เฮ็ดส่วนนั้นเนี่ยเห็ดเห็ดส่วนหดเ้าหดแรงเอาไปขาดเนี่ย เอาเลยของเงี้ยมากต่ส่วนน่อเห็ดรอมหัวดีๆเนาะจะมีสว่วนสองอันเนาะแล้วก็จะมีอ่าเบื้องหน้าเราจะอมไหนมีผ้าเนาะผ้าสองอันเนาะแล้วก็จะมีมีแวกเอาไปเสียหนยาหรือว่าใบอ่ะนะเนี่ยทามพูมดถกผูหอมเนาะ เราก็จิ้มจิ้มเจิ้มจิ้มแล้วก็เอาฟุ้นใส <_ s 3> ่เนี่ยนะแล้วจิ้มแล้ซับซับซับแล้วก็หอมต้นหอมแล้วก็เอาปุ๋ยใส่เอาอันฟุ้นใส่คิดไปคิดไปหน่<ข>อมันงามเนาะในใจเฮอยจะเบียดเฮ็ดเอามือนีนเฮียนอื่นบ่บอกกระค่อยเฮียนแต่ค่อยคิดในใจเฮียนจับผ้าจับก่อโบนแอนจกนักหน่อยมันยังกระโบนแอนจักหน่อยมันมันเป็นกระดูกทับเส้นแบบนี้ เป็นเบิร์ควาเนอ่ะเบิร์นี้ดีเนาะเบิร์นี้ดีอ๋อเป็นเควาเบอง์สายเอาเบอง์สายฟันน้องใหม่เนาะแล้วก็จะมีผ้าทางหยาดด้ทำเลยผ้าทางหยาดอันหนึ่งเนาะซีเมนตีวแล้วก็ให้แบบเนือเ่อจะไปต้องไปลำบากพูด แม่โน้เขาพูเขาป้าโอ้ลำบากลูกูลูกป่าว่าท่าว่าสุขภาพแข็งแห้งนี่ก no ็บ่เป <medi> ็ี่ยนยังอันนี้เจ็บเจนันได้ไปซอกเขาอนาป้าเขาเมืองไปมันก็ลำบากกันนะไปคิดว่าซอยไอชอบเอาข้าวกินในไอ้อย่างชอบลุกเอาเยื่อคลองนู่ไปเข้ามือเย็นเพราะว่าช่วงนี้อันลูกเขาเแง่นอต้องได้้ซืหนสิข้างเขา้ย่นอม่นเอาไงเราก็ไม่เสียมันทันนะ อันใหญ่หนึง่งอันน้อยหนึง่งนะแล้วก็จะมีขอบบกสองอันเนาะเอาไปบกงานพักขึ้นะนะแล้วก็เนี่ยมื่อนีนหั่นไอ้แล้วก็มีข่าสารกระสอบหนึ่งคื่มาเนาะแล้วก็อ้ายเอาเครื่องอันน่เป็นกระเป๋าปี้น้องยุ้ปอยยังไงก็ปอยสามแลมม้<า>วนอ้นองสองคนนั่นเลยโอ้โหมีสามอันนั่นเอง ผู้ชายเมื่อตีรูเ้เลยผู้ชายเมืผู้ชายทั้งหมดอันนี้เนาะแมะ่แล้วอ่างานท่ามอน,นาเดี๋ยวนี้น้องน้องของน้องอันไปโรงเรียนเนาะงมันซีอนี่งกับซีเนี่ยก,ก่อนเขาลืมอนะ่ะเท้าทองคูณเท้าแพทย์อ่าเท้าทองคูนกับเท้าแพทย์นาะอ่าไปโรงเรี้ยนนะ่พองเพราะว่าพนมีเสียข่าวน้องท่ามันโบมีเครื่องนักเทียนก็เลยว่างผสร้างไปผสร้างไปโรงเรียนเทียบถ้าพอไปบักแม่ได้เงินเราจึงจะไปซื้อเครื่องนักเรียนมาให้เนาะอ่านี่นะ ถ้าต้องคนอ่านอันโลนี่ก็เอาแล้วก็มือนี่ยถ้าายเอากระเป๋ามาให้เนี่ยกระเป๋าน้ำงามเลยแะ้วกหไอคิดว่าไอน้องฮะมีสามคนเนาะเป็นผู้ชายมั้งน้องแล้วก็อายก็เลยว่าเอาเอาผู้ชายมาเมื่อน้อมีสามมันนะอันนี้อันนี้ยัดไงหนึ่งายน้องเนอืยแล้วก็อันนี้อันนี้ให้ทงคุณเนาะโอเค แล้วก็อันนี้ให้อนนผู้ใดบ่ผู้ลานแทดเนาะอ่าอ่าแน่อันนี้ของทามเด้อทามอ่าอยู่ในโถงันมีคือกันหมดนะอันนี้เป็นของนอกนี่อาจจะให้เบิ่งตัวอย่างเพ่นึงก็คือแต่ละโถงันมีคือกันหมดอาในทางในมันเนาะจะมีขนมเนาะเดอืมแล้วก็จะมีนมะอาจจะจกเอเบิ่งแต่ละโถงนีคือกันหมด ่นขนมเนาะมีปีกกินข้าวเส้าแล้วน้องกินข้าวเส้าแล้วกินแล้วที่อันนี้กินขนมนะของนนะ้องอ่ะทำอะไข้ามข้นกับรูม่อมแต่น้อยนึงนะมีสอมมีปีกเนี่ยทำนะเรานะอยู่ในใน,นี่เนี่ยมีกลุ่มอีกนอหนึ่งหวง่วงแล้วก็บรรทัดบรรทัดจะอยู่ในนี้นี่ครบเลยอันน่ะทำมันจะมีอันน่ะบรรทัดอานาสา,สามแย่อันนี้อาจจะให้เบิง สองอันเนาะแล้วก็จะมีอันเครื er. ่องบวงบุญแล้วก็อาดิศกุล่กล้วยเองเป็นแน่นี่นาะไอ้ป้าอิทโธนี่น um ะเอาไว้ไปใส่เอาไว้ไปใส่อัน,นะ Spring <S <S> <S นาในการทำเฮียนเห่ออะไรเนาะก็จะมีบิกอีกการบิกซองการซอการหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นโซลแอมซอ เวลานองเขียนสอมันมืดล้วก็น,นองกับแรมนี่นี่นองเคยใส่ดิเคยใส่เคยใสนอนอันนี้มัน,นยังลืมอ,อันลืมนนาออ่าโอเคเป็นหัวนะโอเคอาจจะป้าไปทงนี่นะของนอกอันนี้นะเราก็แต่และทงกัมีขึ้นกันมืดแล้วอ้ัแกัอเออเอเวเอาะอใจได้ใจ <c oughs> กะแบบนี้ทำก็คือมนีหันเนาะเอือยถ้าเหนื่นนนนอยได้แต่ว่าเบเห็นไนกองตรงนี้เนาะก็คือนะมน,นีเฮ้ามานพอดีว่ามีผู้ใ้ญยใจบุญเนี่ยผู้ย้ญยใจบุญอ่าเพิ่นซื้อว่าพี่กุ้งหรือว่าเอือกุ้งอยู่ทางประเทศไทยมาเลยเพิ่นฝากมาสวยเหลือขอบครัวเฮ้าวันสามพันหาร้อยบาทเนาะแล้วก็เฮ้าก็ไปซื้อ อุปกรณ์เนี่ยเป็นขอบบกตุกชวรรันเอาไนวะ้แลเนาะขอบบกตุกชวนอย่างต่างๆนี่มืดไปหาเศษเก็บเงินพ้ามาหนึ่งอ่ะสามพันหน้าร้อยบาทเนาะถือเป็นเงินกีบหนึ่งล้านหาแสนเจ็ดสิบห้าพันเะเข้าไปซื้ออะไต่างๆนี่เมืดอยู่หาแศนหาแศนกิบเราก็เข้าไปซื้อข,ข้าวสารนี่หาแเศษเก็ะก็มืดไปล้านหนึง่งกายังเหลืออยู่ หาแสนกับเจ็ดสิบห้าพ so ันกีบตอนนี้นะนะนี่เขาจะเอาเงินให้แล้วก็นอกไปซื้อเครื่องนักแข่งนั่นเจ็ดบาทคราบมีมีขายอ่ะขายส่งดำเพิ่นนึงส่งดำหกสิบพันหกสิบพันอ่ะเสือเลยเสือบหมียังบาบานมีมีขายอยู่นะมีอ่าโอเคเราจะเอาให้มันยังเงินเขายังเหลือหาแสนกับเจ็ดสิบห้าพันเนาะหนึ่งสองสามี่ห้า 75,000เา้600,000เลยเดท่านเา้600,000เลยบอ้ายจ้โอเคให้ให้แม่เก็บไว้เนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะอาขอบใจเด้อขอบใจเพิ่นขอบใจเด้อน้องสาวอ่าก็คือเงินส่วนนี้เป็นเงินของอ่าเอื้อยกุ้ง่ทางประเทศไทย พอบใจคนนี้เปนนึงงามๆยใจยุกกองเลยใจยุกกองใจยุออเอ้ยอรเพิ่นเดอ้อ่อ้พอเพอ้ไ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 อ้อ้ไอ้ออ้ไอ้ไอีไอ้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 งอ้ไองไอ้ไอ้ไอ้ไออ้ไอเนอ้ไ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 อ้วอ้ไอ้ไอ้ยอ้้วอ้ไอ้ไองไอ้ไอ้ไก้ไอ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 ้อ้มอ้ไ่้ไอาไอ้ไ้องไอ้ไอ่วอ้ไอ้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 าอออ้จ้ไอ้ไอนไอยอ้ไอน้้ มันจะจ่ายเงินน่ะจะให้พ่อของน้องกันหาสิพันต่อมือแล้วก็ให้น้องกันซาฟพันกียต่อมือน้าพากันเฮ็ดตัวนั่นเพิ่นอยากให้เป็นกําลังใจน้าชวนที่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆนะน้าตั้งใจเฮ็ดเน้อเราเพิ่นจะต้งเงินมาแล้วเฮาจะเอาเงินมาให้เน้อเอ่อขายให้งานทั้งที่เฮ็ดของเฮาแต่เพิ่นก็ยังอยากอน่ะให้กําลังใจเขาเนี้ก็คือเอ้ยกุ้งนี่แหละเนาะแล้วก็ทานที่ซองก็คือ อ่าเป็นทงเนาะก็คือธงสั้นเนียนเป็นของฟ้าจากแม่ซีจันอยู่ทางฝรั่งมันปากมาก้าเข้าก็เอามามอไปจะมีธงมีปื่มมีบิ๊กอุปกรณ์กันแค่นั่นขอบใจแม่ซีจันเลยขอบใจเลยแม่ซีจันอ่าเลยขอบใจพั่ยนะขอบใจเลยแม่ซีจันดีใจกว่าทั้งดีใจดีใจเนาะตั้งใจเฮียนนั่นผ้าน้องตั้งใจเฮียนนั่น เงี้ยน,น,นหนึ่งชื่อเราก็เลิกมาแล้วก็ไม่เห็ดสว่วนนะปูพักปลูกนี้แกนพักนี้ยังไม่ได้ปลูกเตยมแน,นงเนาะเห็ดส่วนยังไม่แล้วเนาะโอเคตัางภาพอเห็ดมาแล้วนะ่ยลมหัวลมยังแล้วก็เอาเจ้าเงินมาให้เป็นค่าให้งานเ,<อ>าเป็นค่าต้จท<ช>ิ้งให้แบบให้กำลังใจแนี่ยให้ใจเนาะดีใจเนาะโอเคอายครับคนนั้นะช่ไหมอยู่ดีมีแห้งได้เลยเนาะอันน่ะเอาเงินนี่แล้วก็ไปซื้อกัน เครื่องไม่ให้อันทามได้นะเครื่องในเฮียนเลยให้ทามไปรงเฮียนแต่ปุต้องออกนึ้อ่ามออกเด็ดคลายเข้าใจฮะโอเคเขากล้ากันเ้อเลยกล้ากันนอทามเลยเจ้าเจ้าเจ้าโอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ครับอ่าไอ้กองเป็นเทียพ่อกนไอ้กองประยุเนาะยูแต่อันเมียเพื่อนะกับลูกอ่าายก็คือน้องทามน้องทามมันโบไปรงเฮียนเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าเพื่อนอันยังโบมีเครื่องในเฮียนเทีย ก็เลยว่าบูสร้างไปแต่ว่าน้องชายสองคนนันไปโุงเฮียนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะตอนนี้เพื่อนก็รอว่ารอถ่าให้พรไปบักแม่เนาะบักแม่มาขายได้เงินเราจึงจะไปซื้อเครื่องนักเรียนเราจึงจะสร้างไปอรงเรียนน้ำมูเนาะแต่ว่าก็าโชคดีที่ว่ามีผู้หญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินว่าเนาะก็คือทางเอกุ้งเกกนาะอ่าเพิ่นฝากมาเขาก็มามอบซื้อเครื่องซื้อของนั่นหรือเขาก็มอบใ้แม่เพื่อนเอาไวปซื้อเครื่องนักเรียนให้กับน้องทามไปโุงเรียนเนาะกั เพื่อนฝากมัสามพันสามพันห้า 3, 000, 3, 000หร้อยบาทนะเพืนน่อนเนาะกะารไล่เรียกเที่ยวจ่ายก็ตามเที่ยวเบลออยู่ในคลิปเนะาะแล้วก็สําหรับคลิปนี้เนาะบาลีก็ต้องขอบคุ้มกับใจผู้ย้ายใจบุญของเฮาเนาะก็คือทางเอยกุ้งและะ้วก็แมสซีจันเนาะอยู่ทางต่างประเทศคนละเนาะเพื่อนได้ส่งเครื่องในเทียนมาเนาะเป็นสะพายเปีกระเป๋าเนาะกระเป๋าเปีทั้งหลังเนาะ,ะแล้วก็มีอุปกรณ์การเียนอยู่ในทงกันครบเนาะ กาเขาก็ต้องคอขโมยกับใจผู้หญ่ใจบุญทั้งสองสะสองทานเนาะคอยเพลินจงอยู่ดีมีแห้งป่าสะจักลูกัยไขัเจ็บเนาะสิ่งที่เพลินให้มาเมื่อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานหอยเทาพันเทานะสาธุโอเคนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวลี่ก็ต้องคอตัวลาไปก่อนอ่าก็ต้องขอขโมยกับใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบาวลี่เนาะอ่าขอยทุกคนอยู่ดีมีแห้งเช่นกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี